สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม One Punch Man กันอีกเช่นเคย One Punch Man the Strongest นะทุกคน แล้วก็พวกเราก็อยู่กันในช่อง Every Channel นะทุกคน วันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะ เราจะมา ไปรีวิวโบลอสร่าง UR กันนะทุกคน นี่ ถ้าบางคนเนี่ยได้ดูคลิปก่อนของผมไปเนี่ย ก็จะรู้นะว่าผมสุ่มโบลอสไปแล้วผมก็ปั้นไปประมาณ พลังประมาณ 300,000นะทุกคน แต่ตอนนี้ผมก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะ ตอนนี้ผมก็ปั้นไป 4 ดาวเหลือง 3 ดาวม่วง แล้วพลังรวมไปที่ 530,000นะทุกคน เพิ่มขึ้นมา 200,000จากคลิปที่แล้ว ก็พอได้อยู่แหละมั้ง ไอ้นี่ก็ตีบวกเต็มอัตรา อุปกรณ์ก็ ผมใส่ประมาณแบบ HP อันนี้ HP ความเร็ว นี่โจมตี HP อันนี้โจมตีโจมตีนะ ผมจะเน้นไปทางโจมตีหน่อยๆ ส่วนนี้ก็ ไอ้นี่อุปกรณ์ของผมหมดนะ เนี่ย ค่อนข้างขาดเลย ส่วนทักษะก็ปลดมาได้ประมาณนี้นะทุกคน ก็มีแผนคนดาบเลเวล 5 ไอ้นี่เลเวล 4 ไอ้นี่เลเวล 3 status โจมตีแสน HP 500,000ความเร็ว critical 27 damage คริ 167 นับว่าตีทีเนี่ย critical แตก เราจะไปรีวิวที่ไหนดี เดี๋ยวไปรีวิวกับคนในกิลด์แล้วกันนะทุกคน เอาคนไหนก่อนดี อ่ะ เอาเซิร์ฟไปก่อนแล้วกัน พลัง 800,000 มีโซนิกกับวัคซีนแมน แล้วก็ซอมบี้แมน เราจะมารีวิวกันแบบ ทุกท่า แล้วก็อธิบาย skill โบลอสกันนะทุกคน อันนี้อะไรก่อนดี ซอมบี้แมนแล้วนะ ฝังสี่เงา อี ฉีกสะบั้นจากวัคซีนแมน 300,000 ระเบิดอีกเท่าไหร่ ระเบิดเท่าไหร่ไม่รู้ ฝังสี่เงาจากโซนิกฝั่งนู้นมา 300,000 มาเรามาดู skill 1โบลอสโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวสร้างพลังโจมตี 150% damage แล้วก็ฟื้นฟู HP เท่ากับ 150% พลังโจมตี เรามาดูกันนะทุกคน ต่อไปที่ด้วง นี่ อุ้ย ทีเดียวแตกเลย นี่กาโร่ กาโร่ต่อยปล่อยมัดไปเรื่อย ปล่อยมัด 800,000 นี่มารีวิวตัวไหนกันได้วะ เดี๋ยวตัดไปตอนโบลอสได้ ulti นะทุกคน ดูเหมือนจะไม่ได้ ulti แล้วนะ ว่ามันเหลือแค่นี้แล้ว ตัดมาอีกทีเหลือว่าซีแมนตัวเดียวแล้ว อุ้ย ไม่ย่อท้อ ต้องหาทีมที่เก่งกว่านี้นะฮะ ถ้างั้น อ้าว ยังไม่ถึงโบลอสเลย โอกาโลปิดก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ พลัง 1.6 ล้านมีอะไรบ้างเนี่ย
ว้าวดีจังเลยท้องฟ้าแจ่มใส
โอเค เอาคนนี้แล้วกัน มา เดี๋ยวเราจะโชว์ ulti โบลอสกันนะ แต่ก่อนไปถึง ulti โบลอสเดี๋ยวอธิบาย skill เดี๋ยว ulti โบลอสเสร็จเดี๋ยวไปอธิบาย skill passive ของโบลอสกันนะทุกคน แต่เอาต้องมาจากฝั่งนู้น300,000โซนิกจากฝั่งนู้นลูกเตะคมวายุมา 70,000 มาเรามาดู ulti โบลอสกันชัดๆ สร้าง damage ด้วยการโจมตีต่อเนื่อง 5 ครั้งแก่ศัตรูทั้งทีม 600% จากพลังโจมตี ถ้ามีเป้าหมายไม่ย่อท้อหรือชำนาญคุมการเคลื่อนไหวได้รับ damage กระหน่ำพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 50% เมื่อโจมตี โอเคมา พร้อมนะ ulti ปืนใหญ่คำรามถล่มดาวโฮเซโฮโบ14 ล้าน กระลูกเคาะไป เอาไม่ตาย เป็นไงทุกคน 14 ล้านโบลอส ไอคนเมื่อกี้นี่พลังใกล้ๆกับเราเลยนะ เดี๋ยวเราเอาไปสู้กับพลังที่เหนือกว่าเราเลยกัน3 ล้าน อีกคนนี้เก่งเกิน มีซุยริว ผมไม่อยากสู้กับซุยริวเท่าไหร่นะทุกคน หาก่อนนะทุกคน โอเคทุกคน เอาเป็นคนนี้แล้วกันนะ พลัง3 ล้าน เฮ้ย หาที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเนี่ย3 ล้านคนนี้ผมไม่อยากจะสู้อะว่าวิเคราะห์ซุยริวก็ซุยริว2.4 ล้าน อ่ะเอาคนนี้กัน ไม่มีทางเลือก เดี๋ยวเราไปดู ulti โบล็อกกันอีกรอบนะทุกคน แล้วค่อยไปดู passive ตีใส่นกฟีนิกซ์ ฝังสี่เงา แทงท็อปโอบลัด มาเท่าไหร่ 290,000 เดี๋ยวนกฟีนิกซ์ก็จะตื่นมา หงลูกไฟ เท่าไหร่ 700,000 ไม่เลวไม่เลว ดูบัวรอดแล้วหน่อยเป่าทีหายเปล่า ปืนใหญ่คำรามถล่มดาว โฮเซโฮโว เฮ้ย ไม่ถึง10 ล้านวะ9,900,000 ปล่อยมัด ปิด job ไหมกาโล ไม่ปิดให้ โอ้ งั้นขอปิด จะปิดแอนิเมชันสักหน่อยกาโล โอเค ปิดแอนิเมชัน ฝั่งนู้นต่อยมาเท่าไหร่ เฮ้ย เทียบโบลอสเราไม่ได้เลย ulti กับ10 ล้านเมื่อกี้ มาเดี๋ยวให้แทงท็อปต่อย ไปที่กาโล ไม่ตาย โดนคาโลเคกลับมาอีกเฮ้ยจัดการกาโลทีดิ เฮ้ยมันไปถึง turn 2แล้ว โอ้มันรอดมาถึง turn 2ได้ ถ้างั้นฝังสี่เงา โอ้ยกาโลมันอึดมากเลยเนี่ย ฟีนิกแมนมา กาโลเคกหน่อย กาโลมีเคกกลับด้วยถ้างั้น อีกรอบไป นี่3,500,000โอเคถ้างั้นเราไปดู skill passive ของโบลอสกันดีกว่าโอ้ยผ่านมา6 นาที7 นาทีแล้วเนี่ยเร็วมากเลย มา passive แรกเจ้าแห่งจักรวาล ตนเองเพื่อนร่วมทีมรอบตัวเมื่อเคลื่อนไหว จะปล่อยทะลวงยกเลิกสถานะเราเป็น damage ไม่ย่อท้อของเป้าหมายทันที ก็แต่รอบฟื้นฟูค่า HP เพื่อนร่วมทีม 300% ของ HP สูงสุด 2 รอบของตัวเองได้รับ 50% ไม่ลด damage critical ก็คือ damage critical เนี่ย ถ้าโดน damage critical ก็จะ แบบอะไรที่ไม่ใช่ damage critical เนี่ยจะลดลงไป 50% การลด damage รวมถึง damage ทุกประเภทเอฟเฟกต์นี้วันไวจะมีผลอย่างไร เพิ่มค่า HP ถาวรตัวเองเท่านี้ปลดล็อก ไม่มีอะไรแล้ว พลังแห่งจักรวาลโอ้ชื่อเขาเท่ อันนี้จะเป็น core skill ใหม่นะของโบลอสทุกรอบพลังจะได้ ไอที่ใช้ ulti เนี่ยก็ได้3จุดในทุกรอบนะ3รอบแรกฝ่ายตรงข้ามทั้งทีมจะได้รับ damage ลายไป130% ลืมบอกนะนี่ใน core นะก็คือจะต้องใช้สายอาวุธ1สายหมัด1แล้วก็สายพลังอีก2นะซึ่งผมไม่มีสายพลังดีๆเลยผมก็เลยใช้วัคซีนแมน เพราะว่าถ้ามีดีอยู่นี้ผมก็เอาประหยัดเลย ต่อเอฟเฟกต์ขั้นสูงก็คือถ้าไอ้นี่ครบหมดนะครบทุกประการเนี่ย ก็จะได้เอฟเฟกต์ขั้นสูงเมื่อลงสนามเมื่อลงทีทั้งหมดจะได้เอฟเฟกต์ฟื้นฟูกำลัง ดูดเลือดและจะถูก แปลงเป็นปริมาณที่เท่ากันก็คือเกาะสีขาวนั่นเองนะทุกคนถ้าใช้ damage ที่ได้รับยอดชดเชยสะสมไม่เกิน20เท่าก็คือไอ้หลอดสีขาวเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ เพิ่มสามารถทับไปได้เรื่อยๆจนถึง20หลอดนะ เพื่อทีมได้รับ damage จากการแข่งขัน 30% แถวหน้าจะได้รับการรักษาเท่ากับ 80% ของ HP ต่อเนื่องสูงสุดก็คือแถวหน้าเนี่ยจะได้รับหลอดเลือดดีกว่าแถวหลังนะ แค่เนี้ย ไปที่เขตศึกไร้ที่สิ้นสุดกันดีกว่า มา โอ้ยสู้ใครไม่ได้เลยสองคนเนี้ย45 38เลือกตรงกลางเลยกัน มา นี่ ไม่ตีด้วย ไม่อันติด้วย เดี๋ยวให้โบลอสปิดฉากทีเดียว ดูที่ฝั่งนู้นจะได้เท่าไหร่ อย่าเพิ่งตายก่อนแล้วกันนะ ฝั่งนู้นน่ะ โอเค ไม่ตาย ไม่ตาย มาโบลอส อันติไปโคเซโฮโบ เอื้อ18 ล้าน มันแรงเพราะว่าฝั่งนู้นนะ มันแบบ อะไรอะพลังมันอ่อนกว่านะ ถ้าเราไปอันติแบบใส่คนประมาณพลัง 4-5 ล้านขึ้นไปเนี่ยว่าจะเบาลงนะ ที่เห็น10 ล้านก็เนี่ย เพราะว่ามันแบบ พลังมันน้อยกว่า <laughs> ไหน ลองจับคู่ลองดิ เฮ้ย ได้อยู่ เนี่ย 12 ล้าน โอ้ยนี่มัน meta เก่าเลยนี่หว่า meta กิโลกิโล นี่อะไรเนี่ย อุ้ยนี่ขอโบลอสไม่เอาไม่เอา มีซูเปอร์รักชายด้วย เอาคนนี้แล้วกันนะ พลังพอๆกับเราเลย โอ้ยเปิดมาคิงฝั่งนู้นเปิดก่อนเลยนะทุกคน เปิดมาคิงเอนจิน500,000และหักลบลูกไฟเราไป2 ลูก เฮ้ยนี่ไม่ธรรมดา เอา ม็อกซี่แมนเราโดนสตัน นี่โดนเค้กกลับไป เอาไงดี อันติเลยกัน เพราะว่ากาโร่ไม่เยอะท้ออยู่ เฮ้ย กาโร่เราอย่าเพิ่งเคกมันตายนะ โอเค ติดต้านทานฝั่งนู้น แทงท็อปต่อยมา150,000มา โบลอส อันติใส่คนที่เหนือกว่าเรา โอ้ยัง10 ล้านอยู่เนี่ย โอ้ทีเดียวหาย เป่าทีแตก โอ้โห อีกรอบดีไหมอุ้ยรับก่อน อีกรอบ อีกรอบดูเหมือนจะมีคนเก่งกว่าเราเยอะแล้วอะนะ เริ่มจับคู่อีกรอบนึงแล้ว รอแป๊บนึงนะทุกคน โอเคมาแล้ว โอ้โห โอเค ออกดีกว่า โอ้โห ดูเมื่อกี้เห็นไหมทุกคน โหดมากเลย โอเค ออกมา สู้กับกิวอีกรอบนึงกัน มีใครเก่งๆบ้างเนี่ย โอ้ย ไม่อยากสู้กับไอ้พวกนี้เลย หาแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลย นี่ทีมนี้เลยนะ เขามีโซนิกร่างสองนะทุกคน เราก็มาสู้กับตัว UR กันบ้างดีกว่า มาดูดีว่าโบลอสกับโซนิก ทำไมเขาไม่ปั้นโซนิกให้เร็วกว่าเราวะ เฮ้ย เอาไงดี เอาไงดี โอ้ย โซนิกมันเร็วเหมือนกันเนี่ย กระตุ้นความเร็ว มา โบลอสทีเดียวจะหายหรือเปล่า น่าจะไม่หายเพราะว่ามีซูเปอร์รักใช้ไม่ย่อท้ออยู่ แต่ดูดิว่าตัว 5 ตัวที่เหลือที่ไม่มีย่อท้อเนี่ย จะรับมือเราได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็ต้องทนโดนกระทืบไปก่อนนะ ดูดิว่าโบลอสของเราเนี่ยจะช่วยเราได้หรือเปล่า มา อันติทีตัวแตก โบลอสโฮเซโฮโบ 15 ล้าน โซนิกฝั่งนู้นไม่ตายว่ะ เอาไงดีวะ อีโซนิกเขาได้เปิดก่อนด้วย สวยแล้ว โอ้ยแต่เนี่ยทุกรอบนะ ทุกคนสังเกตนะ ไอ้หลอดเลือดของเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะทุกคน ไม่ใช่ทุกรอบ สองรอบแรก โซเซโบโฮเอาไปอีกรอบทีเดียวเรียบร้อย นี่โบลอสเราทำ damage 96% อุ้ยโบลอสแบก โบลอสแบกจัดเลย อ่ะ คนนี้แล้วกันนะ ผมคิดว่าผมไม่น่าจะสู้ไหวนะ เพราะว่าเขามีกระบองเหล็กกับกาโร่ แป๊บนึงนะ ขอจัดทีมใหม่แป๊บ ทีม มันมีจัดทีมตรงไหนเนี่ย อ่ะ ปรับทีม อุ้ย อ่ะ ไอคนเมื่อกี้อยู่ไหน พลัง2.6 ล้านเมื่อกี้ อ่ะ นี่ไง เอ้ยไม่ใช่ อีก2.7 ล้านเปล่า อ่ะ2.7 ล้านลุย พลังมากกว่าเราประมาณ1 ล้านเลยนะ เพราะว่าพลังเราแค่1.7 ล้าน ถ้าผมขอเอาจริงหน่อยนะทุกคน อันติไปที่โซนิกของเขาเลย ฝังสี่เงา เหลาสี่ทิศ ไปที่ 999,000 กาโลเข้ามา 9 ล้าน บ้าไปแล้ว กระบองเหล็กเขาปั่นมา อุ้ยแรงแรง โอเค เราจะสามารถชนะคนที่พลังเยอะกว่าเรา1 ล้านได้ไหมเนี่ย แถมมีกาโร่ด้วย มา โบลอส อันติ 12 ล้าน มา ลุมกาโร่เลย กระทืบมัน อย่าให้มันรอด อือสเมธมา ฝังสี่เงา อือติดไม่ย่อท้อ ไม่ใช่โล่คุ้มกันของเกณฑ์กระสุนมาอย่างไหนวะ โอ้โห อันติมาอีก10 ล้าน อีบ้า โอ้ยแทงท็อปแทงหน่อยโอ้ยโซนิกเราไม่รอดแล้วอ่ะทำไงดี น่าจะแพ้แน่เลย โอ้ย ฝั่งนู้นก็อึดจะตาย โดนกาโร่เกาทีหน้าจะหาย เออเฮือ การรวมสามดาวด้วยให้ตายเถอะ เอาไงดีเนี่ยทุกคน ไม่น่าจะชนะเนี่ย อุ้ย ulti บอกเขาไม่มี ulti โบลอสไป จะสู้กันด้วย ulti โบลอสอย่างเดียวนี่แหละ ถ้าเกิดว่ากาโลเขามีโอ้ยโอ้สวยแล้ว โบลอสเราไปยืนอยู่ตรงหน้ากาโลเขาด้วย โอเคมันจะตัดสินเลยนะว่าใครแพ้ โอเคตายโอเคเราแพ้แล้ว ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวโบลอส นี่คลิปประมาณ16นาทีแล้วเนี่ยยาวเป็นบ้าเลยลืมบอกไปตอนนี้มี อะไรนะกิจกรรม ศึก snowman ก็จะมีการไปจนภัย ศึก snowman อันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่ามันคืออะไร และลึกหิมะเอาไว้สุ่มหาของพวกนี้ได้นะทุกคน นี่ตัวม่วง ลืมสุ่มตัวม่วงมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันในคลิปนี้เลยดีกว่า ตัวอัญเชิญพิเศษ เดี๋ยวผม กดอัญเชิญพิเศษสัก2รอบก่อนนะทุกคนอันนี้ของแถมนะแถม กดข้ามไปเลย อยากได้ตัวสายพลังอ่ะเพราะว่าสายพลังผมเนี่ยกระจอกมากเลย ไปข้ามไป มีโหลดแบบนี้ตัวทองมาเปล่า ไม่มาโอเคไปดูที่ของหลักเลยดีกว่าอัญเชิญดีเลิศ ขออะไรก็ได้นะที่มันอยู่ในเนี้ย เอาเป็นทัตสึมากิแล้วนะ หรือว่าเป็นยุงแดงดี เลือกอย่างเนี่ย ทัดไป ขอร้องละได้โปรดเอาอะไรก็ได้ที่มันดีๆมาให้ผมเถอะ สุ่มเลย ตัวทอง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 โอเคจบแล้วทุกคน จบแล้วไม่มีอะไรต่อแล้ว โอ้โห ใน10คริสตัลแลกแป๊บ จึก โอเคแค่นี้แหละทุกคน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคนที่รอสกิมี่ทะเลก็รอไปก่อนทุกคนเพราะว่า ผมขี้เกียจทำใช่ แค่นี้แหละทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะถ้าอยากคุยอะไรกับผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยผมจะอ่านแล้วก็ตอบนะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ